ครับ คือเรื่องเนี่ยเป็นอย่างนี้พระเจ้าค่ะคือว่าไอ้คนนั้นน่ะ
เป็นยังไง
แม่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แม่
ไม่ใช่ลูกมานี่คือว่าเรื่องมันเป็นงี้ลูกคือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่อง
แม่เหม็นจัง
เดี๋ยวนะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือว่าแม่เนี่ย เพิ่งตื่น
อ๋อ
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วพอเห็นมาถึงเนี่ยลูกจะโดนฆ่าแม่ที่ไหนจะยอมได้จริงไหมลูก
ถูก
ถ้าอย่างนั้นหนูเล่ายังไงก็ได้เลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดเดี๋ยวแม่ให้สอง
สองที
เฮ้ย200,000
200,000คือเรื่องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไอ้ชุดชมพูไอ้ชุดเพชรอะ
ราชบุตรสิงหานุวัฒน์
แล้วตัวซื้อมาในวันนะเขาเกิดนึกขึ้นอะไรขึ้นมาไม่รู้ไงเขาเกิดไล่ปั้มคนนี้มาเนี่ยชุดส้มอะ
ไหน
ส้มอะ
พระหลานหลวงดาราวดี
เขาไล่ปั้มคนนี้มาเลยไงเขาไล่ปั้มมานี่กำลังจะเสียท่าแล้วนี่พอดีคนนี้มาช่วยไว้สีฟ้าอะ
ไหนวะ
เนี่ย
ราชบุตร นารังสรรค์
อ้าวเวลาเราสันเนี่ยเขามาห้ามมาปางไอ้ดูดเขาก็ไม่ฟังเลย อะไรแม่
เมื่อไหร่จะเลี้ยวสักทีเนี่ย
ยังไม่เลี้ยวดิ
ทำไมอ่ะ
มามอเตอร์เวย์
มามอเตอร์เวย์
อ้าว
นี่ถ้าลงมอเตอร์เวย์ได้เมื่อไหร่กลับรถนะเดี๋ยวกูให้อีกสอง
อ๋อเป็น4 ที
เฮ้ย400,000
400,000เขาว่าห้ามมาปางไม่รู้มาฟังกันก็เลยเกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาปุ๊บไอ้พอดีคนเนี้ยแกชื่ออะไรแม่
สิราชินี
โอ้ยทีซีโรทีเนี่ยเขามาช่วยเอาไว้ไงก็มาปาไม่ถามว่าใครผิดใครถูกหรอกเขาแหละ
ไหนจะเลี้ยวสักทีล่ะลูก
ก็ยังไม่ถึงเลย
นี่มึงมาทางไหนอีกเนี่ย
เอาไว้เติมน้ำมันก่อน
โอ้ยเหรอ นี่ถ้ามึงเลี้ยวได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวกูให้อีกสอง
เป็น600,000
หกที
หกที่
600,000ถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว600,000ถูกแล้ว
600,000 ฮะ
ว่าไง
600,000แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกข้างล่างเลย
อ้าว
ต้นเหตุเลยอะเอาแบบต้นเหตุนี่ที่เขาเตือนเนี่ยแค่ปลายเหตุ
ก็มาตีกันก็ต้องเกี่ยวข้างล่าง
ต้นเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเรา
มันมาเกิดขึ้นพวกกูได้ยังไงกูไม่ได้มาตีด้วย
เพราะพระองค์คนเดียวเลยนะเนี่ย เราเนี่ยนะมีเมียคนเดียวก็ดีอยู่แล้วจะต้องมีสองคนใช่ไหมพอมีสองคนปุ๊บก็เกิดการชิงดีชิงเด่นกันเพราะเราไม่เคยพอ
เดี๋ยว
ชีวิตเราไม่เคยพอ เดี๋ยวต้องมีคนที่สามคนที่สี่ห้าหกเลื่อยเปื่อยเราเลื่อยเปื่อยตลอด นี่
เฮ้ย
เรามันเป็นอย่างนี้เอส
นี่ เดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงบางคนน่าสงสารน่าสงสาร นี่
ฟังกูนะ จะไปไหนก็ไปไป
อยู่ได้โดน
มึงฟังกูให้ดี ในเรื่องเนี่ยมันต้องมีเมียสองคนนี่ก็ถูกแล้วนี่ถูกต้อง
โอเคโอเคพระเจ้าค่ะ
เออ
แต่เราขอติอะไรอย่าง
ตีอะไร
เขียนหนวด เหมือนเทวดารับกระเบื้องขึ้นโบสถ์เลย
ทำไม
ไปละ
ไปซะ